นาราเครปกะเทยลั่น ถ้าไม่ทำเดี๋ยวทำเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลที่โด่งดังอยู่ตอนนี้สำหรับนาราเครปกะเทยที่ออกมาทำคลิปถามตอบเหมาสินค้าเพื่อช่วยเหลือแม่ค้าและนำเอาของที่เหมามาไปแจกต่อให้กับคนที่เดือดร้อน และพูดอย่างชัดเจนว่าจะใช้พื้นที่ของตนเองเป็นสื่ออีกทางที่จะช่วยเหลือประชาชนเพราะตนเหมาะกับเห่าข้างถนนเพื่อประชาชน ล่าสุดทางด้านนาราได้เดินหน้าขอทำความดีต่อโดยโพสต์ภาพที่ตนเองนั้นอยู่ท่ามกลางเตียงคนไข้ พร้อมฟาดรัฐบาลว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวทำเองเพราะไม่อยากเห็นคนที่นอนรอความตายอยู่ข้างถนนอีกแล้ว ทั้งนี้นารายังบอกต่ออีกว่าทนไม่ไหวจริงๆที่เห็นคนมานอนรอรักษานอกโรงพยาบาลแถมยังมีคนตายข้างถนนอีก ซึ่งภาพดังกล่าวเป็นเสมือนโรงพยาบาลสนามเล็กๆที่มีทั้งเตียงผู้ป่วยพัดลมและอุปกรณ์ครบ เนื่องจากนาราอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับหมอและพยาบาล ทิ้งท้ายอีกว่าทุกคนต้องมีเตียงที่เพียงพอ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆต่างพากันไปชื่นชมและให้กำลังใจนารากันอย่างมากมาย